สวัสดีครับ ผม ช่างสิงห์เมืองมะขามหวานนะครับ วันนี้มีงาน มานำเสนออีก หนึ่งเล่มนะครับ เป็น งานมีดเหน็บนะครับด้ามฝักไม้ประดู่ ฝัง ชุดนี้จะเป็นฝังคอนะครับ แน่นนะครับไม่หลุด ไม่มีโคน ฝังหมุด1จุดดูรอยเชือก1จุด มาดูใบมีดกันนะครับ อันนี้เป็นความ เก็บละเอียดนะครับ ละเอียดของ ด้านใน เป็นมีดเหน็บนะครับเป็นทรงมีดเหน็บ สันอยู่ที่ 8.5 มิลนะครับ ลายบาง ปาดสันแบบมีดแข็งนะครับ เพื่อให้ balance สมดุลเวลาฟัน จะบังคับควบคุมมีดได้ง่ายนะ น้ำหนักกำลังดีนะครับไม่หนักมาก เป็นเหล็กแหนบนะครับเล่มนี้ ใบยาว12นิ้ว2หุนครับ เปิดคมวีนะครับบาง ตบท้ายนิดนึงก็ไม่หลุดแล้วครับแน่น เวลาถอดก็ใช้นิ้วโป้งดัน สวยงามนะครับ ฝังคอใช้เวลาทำนานครับแต่ว่า จะดูเรียบร้อยกว่าแบบไม่ฝังนะ เดี๋ยวเราไปเทส คมกันดู นี่ก็จะประมาณนี้ครับเปิดคมมา หามุมกล้องนิดนึงนะครับเดี๋ยวฟันไม้ไผ่ แห้งๆ แข็งๆ หนาๆเลยครับ อาจจะมี ขี้ดินติดบ้างช่างมัน ลองดูสักข้อนะครับ กินไม้ดีนะครับ ลองกรีดกระดาษดู มาดูการรักษาคมนะครับ หวานเหมือนเดิมนะครับ ท่านใดสนใจก็ ปิดได้นะครับ มี ออกมาครั้งละเล่มนะครับ ทำคนเดียว เล่มนี้ 1,280 บาท รวมส่งนะครับ สเปคน่าจะเป็นใกล้เคียงกับมีดแข่งเลยนะครับ เล่มนี้ ไม่ได้ทำบ่อยนะครับ ใหญ่ขนาดนี้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม ผลงานนะครับ